ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะก็คือ วิธีสร้างแบรนด์เสื้อผ้าคนเดียวให้ได้ยอดขายเดือนละ 100,000 บอกเลยว่าเราสามารถทำได้เองคนเดียวทั้งหมดนะคะทำยังไงบ้างเดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังนะ โอเค มาเริ่มก่อนคือต้องบอกว่า คือพอเราบอกว่าเป็นการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ย แล้วเราบอกว่าเฮ้ยต้องทำคนเดียวอะหลายๆคนอะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ พอมันเป็นการสร้างแบรนด์เราจะรู้สึกว่ามันน่าจะยาก แล้วเราอะไม่ได้มีประสบการณ์ เงินทุนก็ไม่เยอะ เวลาก็มีไม่เยอะ อย่างตอนที่พัดเริ่มต้นนะคะ คือตอนนั้นพัดยังเรียนอยู่ด้วย แล้วก็เป็นติวเตอร์ด้วย แล้วก็มาทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วย ดังนั้นอะเรามีเวลาไม่เยอะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วถ้าเราจะมาทำแบรนด์คนเดียวให้มันประสบความสำเร็จอะมันจะเป็นไปได้หรอ ซึ่ง พัดจะมาสรุปให้ในไลน์นี้เลยว่าเราสามารถทำได้ เราจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์คำถามเอาไว้ได้เลยนะ โอเค ซึ่งต้องบอกว่าไลฟ์สดนี้นะคะ พัดจะแชร์มาจากประสบการณ์ตรง ตั้งแต่ตอนที่แบบพัดเริ่มต้นทำแบรนด์คนเดียว แล้วทำยังไงให้แบบสร้างยอดขายหลักแสนตั้งแต่เดือนแรกที่เปิดขาย แล้วก็สามารถสร้างยอดขายหลักล้านได้ภายใน 6 เดือนนะคะ ซึ่งอ่ะมาถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วรัวเลข1มาหน่อย เดี๋ยวจะเข้าที่ข้อที่1เลยค่ะ วันนี้จะมีทั้งหมด5ข้อนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วรัวเลข1มาเลยค่ะ สวัสดีทุกคนทาง TikTok ด้วยนะ วันนี้พัดไลฟ์2ช่องทางนะคะ ก็จะไลฟ์ทางอจด้วย แล้วก็ไลฟ์ทางตตด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วรัว111มาเลย โอ้โห ทางตตรัว1มาเยอะมากนะคะ ใครที่เพิ่งมาติดตามพัดในตตนะทุกคนกดติดตามพัดได้นะ ข้างบนน่ะมันสามารถกดติดตามได้ ฝากติดตามช่องตตของพัดด้วยนะคะ โอเค มา ทุกคนรุ่นหนึ่งมา น่ารักมาก มา เริ่มกันที่ข้อที่1นะคะ พัดบอกเลยว่าข้อที่1เนี่ย มันคือข้อที่ยากที่สุด มันคือข้อที่ยากที่สุดและสำคัญที่สุด มันสำคัญกว่าเคล็ดลับ มันสำคัญกว่า how to ใดๆทั้งสิ้น ข้อที่1คือ การเชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ ข้อที่1นะ คือการเชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ ข้อนี้สำคัญมาก และสำคัญกว่า how to มากๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ การที่เราเชื่อว่าตัวเองอะทำได้อะ การต้องเรียกว่าไงดี ความเชื่อในตัวเองอะมันเป็นตัวกำหนดการลงมือทำ ถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะลงมือทำแบบสุดตัว คุณจะลุยทุกทาง ถ้าคุณมองเห็นว่าเฮ้ยมันมีโอกาส แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้ คุณจะลงมือทำแบบสุดตัว พอคุณลงมือทำแบบสุดตัว ผลลัพธ์มันก็จะดี นึกออกไหมคะ นึกออกไหม ถ้า get พิมพ์ get มาหน่อย เวลาที่เราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะทำทุกอย่างทำทุกทางลุยแบบสุดตัวลุยจริง ๆ จังๆ นึกออกไหมนึกออกไหมถ้า get นะ พิมพ์ get มาหน่อยข้อนี้สำคัญมาก แต่ ในทางกลับกันถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอกอะเมื่อกี้เราคิดว่าเราทำได้เราจะลุยสุดตัว แต่ถ้าเราอะคิดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก พอคุณคิดแบบนี้กับตัวเองนะ เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราจะไม่ลงมือทำพอเราไม่ลงมือทำมันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์ นึกออกไหมคะ นึกออกไหม get ไหมเรื่องนี้สำคัญมากเลย ใคร get พิมพ์ get มาหน่อย ถ้าเราเชื่อว่าเราอะทำไม่ได้หรอก เราจะไม่ลงมือทำพอเราไม่ลงมือทำปุ๊บ มันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์อะไรใด ๆ เลย นึกออกปะคือข้อนี้มันแบบมัน make sense มากๆ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะ มันเป็นความแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง มันก็จะมีความแบบเฮ้ยก็น่าลองแต่ในใจลึกๆอะก็รู้สึกว่าตัวเองอะทำไม่ได้ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะลงมือทำนิดนึง พอคุณทำแบบ คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเป็นไปได้แต่คุณอะไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ใช่ป่ะ คุณก็จะลงมือทำนิดนึง พอทำนิดนึงแล้วมันไม่ work คุณจะบอกว่าเห็นไหม มันไม่ work มันทำไม่ได้หรอก อันเนี้ยมันเป็นผลจากการที่คุณเชื่อว่าตัวเองอะทำไม่ได้ แล้วคุณก็จะมองหาทุกเหตุผลมา support ว่า นี่ไง ฉันทำไม่ได้ ดังนั้นความเชื่อว่าตัวเองทำได้อะมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า how to ใด ๆ ทั้งสิ้นสำคัญที่สุดนะคะ สนใจค่ะ <coughs> เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ในต่อหน่อยนะคะ โอเค โอเค สวัสดีค่ะคุณพาย ลูกศิษย์จากไหนคะน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ โอ้ยดีใจมีลูกศิษย์มาเรียนด้วยนะคะ ดังนั้นสำคัญที่สุดคือเราต้องเชื่อก่อนว่าเราสามารถทำได้ เราถึงจะได้เป้าหมายนั้นนะคะ โอเค ไปต่อ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวขอดูโพยไปด้วยนะทุกคน คือเนื้อหาแบบเยอะมากจริงๆ เสร็จปุ๊บอ่ะ แล้วมันก็จะมีบางคนมันจะเป็นแบบนี้ มีใครเป็นแบบนี้เหมือนกันบ้าง คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเชื่อนะว่าเราจะทำได้ เราอยากได้เป้าหมายเนี้ย แล้วเราก็อยากจะเชื่อว่าเราก็น่าจะทำได้ แต่มัน คือมันเป็น feel แบบ เรายังมองไม่เห็นหนทางว่าเราจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาได้ยังไง มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมถ้าเคยพิมพ์เคยมาหน่อย เหมือนเราก็อยากจะเชื่อว่าเราทำได้ แต่เรายังมองไม่เห็นลู่ทางเลยว่าเฮ้ย แล้วฉันจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ฉันจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ยังไง มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมถ้าเคยพิมพ์เคยมาหน่อย ถ้าเคยพิมพ์เคยมาหน่อย ซึ่งวิธีการที่พัดใช้ตอนต้องบอกว่าตอนที่พัดเริ่มต้นพัดจนมาก ถ้าใครติดตามพัดมาแบบ 7-8 ปีจะรู้ว่า day one ที่พัดเริ่มต้นคือพัดแบบโคตรจน ทุกคนจนแบบจนมากจริงๆ แล้วตอนนั้นอะพัดหาเงินได้แค่แบบเดือนละ 7,000อะคือน้อยมาก แล้วพัดมีความฝันว่าแบบเฮ้ยฉันอยากมีเงินล้าน แต่สภาพตัวเองตอนนั้นคือฉันหาเงินได้เดือนละ 7,000 แล้วจะไปเชื่อได้ยังไงว่าฉันจะมีเงินเดือนละแสนเดือนละล้านมันยากมาก สิ่งที่พัดทำคือ แล้วทุกคนเอาไปทำตามกันเลยนะ ให้ทุกคนไปหาหลักฐาน ของคนที่โปรไฟล์คล้ายๆกับคุณอะ คือจนเหมือนคุณอะสมมติจนเหมือนคุณทำงานเหมือนคุณทำงานประจำเหมือนกันเป็นแม่บ้าน หรืออะไรแบบนี้คือมีโปรไฟล์ตอนเริ่มต้นอะคล้ายๆเรา อย่างตอนที่พัดเริ่มต้นใช่ปะตอนนั้นพัดไปเจอหนังสือของพี่โซอี้แล้วพี่โซอี้บอกว่าพี่โซอี้เริ่มต้นทำแบรนด์โซอี้สคาร์ฟด้วยเงิน 30,000 บาท แล้วใช้เวลาแค่6เดือนเขาได้เงินล้าน ซึ่งตอนนั้นพัดรู้สึกว่าเงิน 30,000 ฉันหาได้ ตอนนั้นคิดแค่นั้นเลยนะเงิน 30,000 ฉันหาได้ดังนั้นถ้าพี่เขาทำได้ เราก็น่าจะทำได้ ให้เราอะไปหาหลักฐานคนที่มีโปรไฟล์ตอนเริ่มต้นใกล้เคียงกับเราอะมีเงินพอๆกับเรา อะกำลังเรียนหนังสืออยู่เหมือนเราหรือ เป็นคุณแม่เหมือนเราหรือทำงานประจำเหมือนเราอะไรแบบนี้หาโปรไฟล์ตอนเริ่มต้นที่ใกล้เคียงกันแล้วเขาทำได้ เฮ้ยอันเนี้ยมันจะเป็นหลักฐานทำให้เราเชื่อว่าถ้าเขาทำได้เราก็น่าจะทำได้เหมือนพัดตอนนั้นอะพัดก็รู้สึกว่าเงิน 30,000 ฉันหาได้ ถ้าพี่เขาเปลี่ยนจาก 30,000 ไปเป็นล้านได้ ฉันก็น่าจะทำได้แล้วพัดก็ลุยเลยพัดก็ไปหาหนังสือไป take course คือเราเชื่อในคนคนนี้พัดก็แบบไป take course ของพี่เขาทำทุกสิ่งอย่างแต่ จุดเริ่มต้น มาจากการเชื่อก่อนว่าตัวเราจะทำได้ โอเคไหมทุกคนข้อที่1โอเคไหมถ้าโอเคพิมพ์โอเคมาหน่อย คือต้องบอกเลยว่าข้อที่1เนี่ยคือข้อที่สำคัญที่สุดมันคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จในชีวิตของเราทุกคน เริ่มต้นจากความเชื่อนะคะถ้าโอเคพิมพ์โอเคมาหน่อยโอเคไหมเคลียร์ไหมข้อที่1ข้อที่1สำคัญที่สุดพัดว่า คุณอยากมีอะไรในชีวิตอยากมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหนจุดเริ่มต้นจุดเดียวกันคือการเชื่อว่าตัวเองทำได้แล้วคุณจะสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะมีได้นะคะโอเคอ่ะไปต่อข้อที่2จุดเริ่มต้นเรามาแล้วเราเชื่อแล้วว่าเราสามารถทำได้ เสร็จปุ๊บไปต่อข้อที่2สิ่งที่ต้องทำข้อที่2คือ การเซตเป้าหมายให้ชัดเจน ข้อที่2นะคือ การเซตเป้าหมายให้ชัดเจน อย่างหัวข้อวันนี้คือสร้างแบรนด์ให้ได้ยอดขายเดือนละแสนชัดเจนเลยเดือนละแสนมีตัวเลขและระยะเวลาที่ชัดเจน ทำไมเราต้องเซตเป้าหมายให้ชัดเจน ถ้าวันนี้พัดพูดง่ายๆแบบนี้สมมุติพัดต้องเรียกว่าพัดอะมีนักเรียนในคอร์สเยอะมากแล้วก็เจอคนมาเยอะมาก คือจะเป็นแบบนี้จะมีคนสองแบบ แบบที่หนึ่งเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยเขาอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าเพื่อสิ่งนี้เขาอยากจะมียอดขายเท่านี้ภายในเวลาเท่านี้เขาทำสิ่งนี้เพื่อเขาจะทำแบรนด์ตรงเนี้ยเพื่อจะแบบมีเงินไปรักษาโรคมะเร็งให้คุณแม่คือเขามีเป้าหมายชัดเจนเขาทำสิ่งนี้เพื่ออะไรต้องได้เงินเท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่เขามีชัดเจน1 2 3กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคุณพาร์ทอยากทำแบรนด์เสื้อผ้า อยากทำแบรนด์เสื้อผ้าแต่ก็ทำไปเรื่อยๆทำบ้างไม่ทำบ้างมีอารมณ์ก็ทำไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำผลลัพธ์อะแตกต่างกันคนละเรื่องเลย อันนี้คือ power ของเป้าหมาย ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนภายในระยะเวลาที่ชัดเจนคุณจะมีโอกาสได้มันไปแล้ว 50% เมื่อคุณตั้งเป้าหมายเสร็จคุณมีโอกาสได้มันเลย 50% แต่ถ้าคุณแบบเรื่อยๆอ่ะนึกออกปะเรื่อยๆทำเรื่อยๆ feel เรื่อยๆทุกคน get ปะถ้า get พิมพ์ get มาหน่อยไอ้ feel เรื่อยๆเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะทำไปเรื่อยๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ถ้าอยู่ใน mood นี้นะส่วนใหญ่คือไม่ได้ พันยกตัวอย่างอีกอันนึงที่ชัดเจนมากๆสมมุติว่าสมัยเราเรียนสมัยตอนเราเรียนนะคุณครูอาจารย์จะชอบบอกอ่ะเดี๋ยวมีโปรเจกต์นี้มีรายงานที่ต้องทำอันนี้นะ แต่อาจารย์ยังไม่ได้บอกว่าส่งเมื่อไหร่ เราจะไม่เริ่มต้นทำใช่ไหมถ้าใช่พิมพ์ใช่มาหน่อยอ่ะอาจารย์ยังแบบอ่ะเดี๋ยวจะมีรายงานอันนี้โครงงานอันนี้ต้องทำนะแต่ยังไม่ได้กำหนด deadline มาเราก็จะยังไม่ทำแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าอ่ะต้องส่งอาทิตย์หน้าเอาละต้องส่งอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มลงมือทำแบ่งงานนั่นนู่นนี่หาข้อมูลอันนี้คือ power ของ deadline เราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนและมี deadline ให้ชัดเจนเพราะ มันจะทำให้เราอะลงมือทำแค่นี้เลยนะคือยังไม่ต้องไปนึกว่าแบบสมมุติกำหนด3เดือน6เดือนปีนึงเราจะได้หรือเปล่ายังไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นเลยนะ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนกับ deadline ที่ชัดเจน สิ่งสำคัญของมันแค่เป็นตัวบังคับให้เราลงมือทำ เท่านั้นเลย ไม่คือประโยชน์ของมันคือแค่นี้จะได้หรือไม่ได้ยังไม่ต้องไปสนใจ จะได้หรือยังไม่ได้หรือจะไม่ได้หรือจะได้ late หรือจะได้สมมติตั้งเป้าหมายไว้ปีนึงสุดท้ายไปได้ที่ปีที่3อย่างน้อย3ปีมันก็ยังได้กับคนที่ไม่ตั้งเป้าหมายเลย3ปีผ่านไปชีวิตก็อาจจะอยู่ที่เดิมเราอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันดีขึ้นนึกออกไหมคะนึกออกไหมถ้า get ข้อนี้รัวเลข2มาหน่อย ถ้า get ข้อนี้รัวเลข2มาหน่อย ง่ายๆแบบนี้เลยอันนี้คือสิ่งสำคัญของการมีเป้าหมายนะคะ ก่อนที่จะไปเนื้อหาต่อไปนะทุกคน ถามทุกคนนิดนึงว่าทุกคนอยากมียอดขายเดือนละเท่าไหร่พิมพ์มาหน่อยแบบพิมพ์ยอดขายมาหน่อยเพราะเดี๋ยวจะมีสูตรให้ไลฟ์วันนี้จะมีสูตรให้ด้วยนะคะให้ทุกคนพิมพ์ยอดขายมาหน่อยอาจจะอยากได้เดือนละ 30,000 50,000 100,000 เท่าไหร่ก็ได้นะไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนเพราะว่า คือยอดขายอ่ะมันขึ้นกับความพึงพอใจของเราคนเดียวเลย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่าหูคนนู้นอยากได้ต้องล้านหนึ่งเราอยากได้ 30,000 ดู ไม่ต้องไปสนใจ เราเอาแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือยอดขายที่เราอยากได้ เราอยากได้เดือนละเท่าไหร่ พิมพ์ยอดขายมาหน่อย แล้วเดี๋ยวจะเอาสูตรมาให้ทุกคนอ่ะพิมพ์ยอดขายมาหน่อยว่าแบบทุกคนตั้งเป้าอยากจะมียอดขายเดือนละเท่าไหร่ พิมพ์ยอดขายมาหน่อย เดือนละ 100,000 นะคะ โอเค คุณพีเนาะ อ่ะ เดือนละ 100,000 แล้วคนอื่นอยากมียอดขายเดือนละเท่าไหร่ อ่ะพิมพ์ยอดขายมาหน่อยเดี๋ยวพัชจะเปิดสูตรในการเซตเป้าหมายให้นะคะ อ่ะมาพิมพ์เป้าหมายมา สิ่งที่พัดอยากจะให้ทุกคนทำง่ายๆแบบนี้ 300,000ค่ะ โอเค ได้เลย 300,000 300,000สำหรับออนไลน์ก็คือไม่ได้ยากนะคะ อ่ะมา สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำคือนี้ นี่นะ ให้ทุกคนนะ เอายอดขายตั้ง คุณอยากมียอดขายเท่าไหร่ แล้วหารด้วยราคาสินค้าของคุณ ราคาชุดเนี่ยคือพัดขายชุดว่ายน้ำพัดก็หารด้วยราคาชุด แล้วทุกคนอาจจะขายสินค้าราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใส่ราคาเฉลี่ยไปอย่างเช่นอย่างของพัดใช่ปะคือพัดขายชุดว่ายน้ำมีราคาตั้งแต่ 990 1,290 1,590 1,990 2,200 2,900 ก็จะมีราคาแบบหลากหลาย แต่พัดก็จะเอาเป็นราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณแบบชุดละ 1,590 จะเป็นสินค้าที่ออกเยอะที่สุดอะไรแบบเนี้ย ก็ใส่ราคาเฉลี่ยของสินค้ามาก็ได้ว่าแบบสินค้าราคาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เอายอดขายหารด้วยสินค้าราคาของเรา ราคาสินค้าเรา แล้วก็หารด้วย 30 วัน เราจะรู้ว่า เราจะต้องขายวันละกี่ออเดอร์ เพื่อทำให้เราอะไปถึงเป้าหมายอย่างเช่นของพัดนะ พัดยกตัวอย่างของพัด อย่างสมมุติพัดอยากมียอดขายเดือนละ 100,000 ก็เอา 100,000 ตั้งหารด้วยราคาชุดคือ 1,590 แล้วก็หารด้วย 30 เท่ากับว่าพัดอะแค่ต้องขายให้ได้วันละ 2 ออเดอร์ แค่วันละ 2 ออเดอร์พัดก็ได้เดือนละแสนแล้วอะ ให้ทุกคนพิมพ์มาว่าทุกคนจะต้องขายวันละกี่ออเดอร์พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยมีเครื่องคิดเลขกันไหมลองพิมพ์มาหน่อยว่าทุกคนจะต้องขายวันละกี่ออเดอร์เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของตัวเองพิมพ์มาหน่อย ง่ายๆ เหตุผลที่พัดให้ทุกคนคำนวณตัวเลขตรงนี้ออกมาเพราะอะไรรู้ป่ะ พัดอยากให้ทุกคนโฟกัสวันต่อวันพอเราต้องมีเป้าหมายใหญ่เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะไปไหน แต่เวลาเราลงมือทำจริงๆอยากให้ทุกคนโฟกัสแค่วันต่อวัน พอให้เราโฟกัสว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของวันนี้ การที่เราไปถึงเป้าหมายในทุกๆวันมันจะพาเราไปถึงเป้าหมายใหญ่ แล้วการที่เราซอยเป้าหมายให้มันเล็กแค่เนี้ย มันจะทำให้เรามีกำลังใจ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันละ2ออเดอร์เป็นไปได้นี่อย่างของพัดอะตอนเริ่มต้นพัดมีเงินเดือนเดือนละ 7,000 อะหาเงินพัดเป็นติวเตอร์คือชั่วโมงมันถูกมากทุกคนมันชั่วโมงละ100 200คือแพงหน่อยแบบแพงหน่อยก็ประมาณชั่วโมงละ500แต่ก็คือยังถูกมากอะทุกคน แล้วพัดตั้งเป้าว่าแบบเฮ้ยอยากมีรายได้เดือนละแสนแบบอยากจับเงินล้านอยากมีเงินเก็บเป็นล้านอย่างเงี้ยคือมันไกลมากพัดก็จะซอยเนี่ยแค่โฟกัสว่าวันนี้ฉันต้องขายให้ได้กี่ออเดอร์ต้องขายได้กี่บาทแค่นี้พอมันจะทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้มันง่ายฉันสามารถทำได้นะซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะเวลาโฟกัสอะให้คุณโฟกัสวันต่อวัน จริง ถ้าคุณไปมัวแต่โฟกัสภาพใหญ่แล้วสมมติวันนี้ขายได้ 3,000 อย่างเงี้ยสมมติวันนี้ขายได้ 3,000 แล้วคุณไปโฟกัสว่าฉันจะเอาเงินล้านเงินล้านคือ 3,000 กับล้านอะมันไกลกันมากอะแล้วเราอะจะท้อนึกออกปะดังนั้นให้คุณซอยเป้าหมายย่อยๆมาเป็นเป้าหมายรายวันแล้วทำเป้าหมายในแต่ละวันให้มันได้พอแล้วแค่นี้เลยอันนี้คือเคล็ดลับที่พัดทำตอนเริ่มต้นแล้วมันโคตร power ทุกคนพอเหมือนเรารู้ว่าเราทำเป้าหมายวันนี้ได้อะเราแม่งโคตรใจฟูอะมันโคตรแบบเฮ้ยวันนี้ success ว่ะพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้ไปต่อมันมีกำลังใจมันมีกำลังใจมากๆดังนั้นให้ทุกคนไปคิดมาเลยว่าแบบเป้าหมายรายวันคือเท่าไหร่นะคะ คุณพัดเก่งมากๆค่ะขอบคุณค่ะคือจริงๆมันคือความตั้งใจมันเหมือนอย่างของพัดอะคือผ่านมา10ปีคือพัดทำแบรนด์มาครบ10จะครบ10ปีแล้วนะคือย้อนกลับไปดูอะคือตัวเองเดินมาไกลมากจากเด็กที่แบบคือจากเด็กที่จนมากไม่มีอะไรแล้วก็แบบเหมือนคนไม่มีอนาคตอะแล้วแบบวันนี้มีทุกอย่างพัดยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตตอนนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนในภาพเหมือนในละครที่เราเคยดูว่าแบบเฮ้ยฉันจะอยู่บ้านแบบนี้ขับรถแบบนี้มีเงินในบัญชีแบบนี้มันแบบมันไกลมากแต่ทุกอย่างที่มันเดินมาไกลมากอะมันเกิดจากการโฟกัสแค่วันเนี้ยไปให้ถึงเป้าหมายของวันเนี้ยแค่นั้นเอง แค่นี้เลยนะแค่นี้จริงๆแล้วคุณจะคือถ้าคุณดูแค่วันต่อวันอ่ะคุณจะรู้สึกว่าแบบมันเหมือนชีวิตมันไม่เปลี่ยนนะแต่เดี๋ยวคุณมาดู1ปี1ปี3ปี5ปีจนวันนี้10ปีอะทุกคนมันแบบมัน power มากเพราะแบบเฮ้ยจุดเริ่มต้นแบบเล็กๆอ่ะเล็กมากๆอ่ะพัดทำแบรนด์เสื้อผ้าเริ่มต้นจากเงินแค่ 15,000แต่วันนี้มาไกลขนาดนี้มันแบบเฮ้ยมันเริ่มต้นจากจุดที่เล็กมากจนแบบพัดยังจำได้เลยวันที่เริ่มต้นอ่ะพัดเป็นแบบสาย hyper นิดนึงแบบมีอะไรก็ชอบเล่าชอบเมาชอบคุยใช่ไหม พัดก็คุยให้เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันฟังอ่ะทุกคนก็จะแบบหัวเราะเยาะแบบ คือเธอก็ขี้เหร่คือตอนนั้นพัดก็ขี้เหร่มากหน้าก็เป็นสิวแล้วก็ตอนนั้นก็ยังดำด้วยนะแบบคือขี้เหร่มากแล้วทุกคนก็หัวเราะเยาะแบบฮะเธอจะขายชุดว่ายน้ำแบบมันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วสำหรับ10ปีที่แล้วการบอกว่าฉันจะทำแบรนด์มันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะทุกคนการทำแบรนด์อ่ะมันไม่เหมือนทุกวันนี้ที่มี how to มีคนสอนเยอะแยะแต่ตอนนั้นมันแบบคนสอนคือน้อยมากน้อยมากจริงๆอ่ะ แล้วคือการทำแบรนด์มันคืออะไรที่ใหญ่มากแต่แบบสุดท้ายมาถึงตอนนี้แบบรู้สึกแบบขอบคุณตัวเองทุกวันที่ เฮ้ยถ้าวันนั้นเธอไม่เริ่มต้นเธอจะไม่มีวันนี้อะแล้วในทุกๆวันอะพัดไม่ได้รู้สึกว่าวันไหนที่มันมีความแบบมันไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จแบบใหญ่มากๆมันไม่มีเลยนะมันแบบ มันมี2ครั้ง สองครั้งที่รู้สึกประสบความสำเร็จแบบใหญ่มากคือ วันที่เดินแฟชั่นโชว์กับวันที่เปิดตัวหนังสือเพราะมันคือภาพที่แบบเฮ้ยเราอยาก on stage แล้วแบบมีคนเยอะๆมาดูเรามันเป็นภาพในฝันนะเนาะมันคือวันที่พัดรู้สึกว่าโหฉันประสบความสำเร็จมาก แต่ในตลอดระยะเวลา 10 ปีอะมันไม่ได้มีวันไหนที่รู้สึกแบบประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ มันแค่รู้สึกว่ามันแค่แบบเฮ้ยวันนี้ได้เป้าหมายอันเนี้ยวันนี้ฉันทำคอนเทนต์ได้วันนี้ฉันออกมาไลฟ์มันรู้สึกแค่นี้นะว่าแบบวันนี้ฉันทำแผน1 2 3 4เสร็จแค่นี้มันรู้สึกแบบนี้ แล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงอะไรอะจนมาดูแบบ10 ปีย้อนหลังถึงว่าเฮ้ยชีวิตมันเปลี่ยนแปลงมากจริง ๆ ดังนั้นอยากจะบอกให้ทุกคนอะโฟกัสแค่วันต่อวัน แค่ดีขึ้นวันละนิดอะแล้ว1 ปีผ่านไป3 ปีผ่านไป คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณเองอะไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณจะแบบเป็นคนใหม่ที่แบบแม่งโคตรเก่งอะจริงนะคะ โอเค เคลียร์ เคลียร์อันนี้คือข้อที่ 2 จบนะ ข้อที่ 2 คือเซตเป้าหมายให้ชัดเจน ให้รู้ว่าเป้าหมายของแต่ละวันอะคือเท่าไหร่ พอเราได้เป้าหมายแต่ละวันแล้วไปต่อที่ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 คือให้คุณ plan เลยว่า ถ้าจะทำเป้าหมายรายวันให้เสร็จ ให้ถึงเป้าหมายอะอย่างของพัดวันละ2ออเดอร์ การจะไปถึงวันละ2ออเดอร์3ออเดอร์10ออเดอร์หรืออยากได้วันละ100ออเดอร์ ฉันต้องทำอะไรบ้าง ให้เขียนแผนงานออกมาเลย ซึ่งในไลน์นี้พัดสรุปมาให้สำหรับคนที่อยากจะมียอดขายเดือนละแสน100,000บวกบวกอ่ะอยากจะมีเป้าหมายเดือนละ100,000บวกบวกสิ่งที่ต้องทำมีแค่2อย่างแบบง่ายมากทุกคน สิ่งที่ต้องทำนะ ข้อที่ 3 คือเขียน action plan รายวันสำหรับคนที่อยากมียอดขายเดือนละ100,000บวกบวกมี 2 อย่างที่ต้องทำอย่างที่ 1 คือ ให้คุณลงคอนเทนต์อย่างน้อยวันละ1คอนเทนต์สำหรับใครที่ทำมาสักพักแล้ว แล้วคือมีความสามารถในการทำคอนเทนต์อะคือทำคอนเทนต์แล้วปังอะคุณลงแค่วันละ1คอนเทนต์ก็โอเคแหละ แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งหัด พัดอยากให้คุณลงวันละ3คอนเทนต์เพราะว่าคืออย่างตอนที่พัดเริ่มต้นนะ พัด no name คือพัดไม่เก่งไอทีเลยทำอะไรไม่เป็นเลยอะตอนนั้นอะพัดลงวันละ6 6 7คอนเทนต์อะแบบ คือพัดเอาจำนวนเข้าสู้เลยเพราะว่าพัดไม่รู้ว่าคอนเทนต์ไหนมันจะปังนึกออกปะแต่สำหรับตอนนี้คือพัดคิดว่าหลาย ๆ คนที่ตามพัดอยู่คือเป็นทำงานประจำด้วยเป็นคุณแม่ด้วยบางทีอาจจะไม่ได้มีเวลาในการทำคอนเทนต์มาก พัดมองว่าทำวันละ3คอนเทนต์อะกำลังดี อย่างน้อยวันละ1ถึง3คอนเทนต์ประมาณเนี้ยนะแล้วก็อันที่2คือให้คุณยิง ad วันละ300ถึง500 300ถึง500 บาทประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีคอนเทนต์ที่มันปังอ่ะคุณยิง ad ด้วยงบวันละหลักร้อยอ่ะมันพาคุณไปถึงยอดขายเดือนละหลักแสนแน่นอน ตัวเลขตรงนี้พัดพูมาจากที่พัดทำอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยมันถ้ายิง ad วันละเท่านี้มันได้ยอดขายเท่านี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่พัดคือมีนักเรียนพัดหลายคนก็คือใช้สูตรแบบนี้ บางคนได้ยอดขายเดือนละแสนแสนสอง300,000 400,000 500,000เยอะสุดเนี่ยก็คือแบบเดือนละ2-3 ล้านก็มีนะคะเดือนละ2-3 ล้าน ซึ่งต้องบอกว่าคือถ้าเขาจะได้ยอดขายเดือนละ2-3 ล้าน งบค่า ad เขาก็จะเยอะขึ้น เฉลี่ยก็จะประมาณแบบ 10-15%ของยอดขายที่ต้องการ พัดให้ตัวเลขกลมๆไปประมาณนี้คือ ก็ประมาณสักค่า ad เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-15% ของยอดขายที่เราต้องการ แต่ต้องโน้ตไว้ว่าคุณจะต้องมีคอนเทนต์ที่ปังนะ คือถ้าเอาคอนเทนต์ที่ปังไปยิง ad อ่ะมันจะได้ยอดขาย แต่ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์มันยังไม่ปังยิง ad ไปอ่ะยอดขายมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่ได้เท่านั้นนึกออกไหมดังนั้นพัดถึงบอกว่าให้คุณพยายามทำคอนเทนต์ให้เยอะๆก่อนทำไปให้เยอะๆแล้วก็ไปดึงอันที่ปังมายิง ad คุณไม่จำเป็นต้องยิง ad ทุกคอนเทนต์นะเอาแค่ สมมุติเดือนนึงอะเดือนนึงคุณลงวันละ3คอนเทนต์เดือนนึงมี30วัน30คูณ3ก็คือ90คอนเทนต์สมมติเดือนนึงคุณลงไปสัก30ถึง90คอนเทนต์มันมีคอนเทนต์ที่ปัง1ถึง3คอนเทนต์แล้วเอาแค่3คอนเทนต์นั้นมายิง ad อ่ะก็คือถึงแล้วนะยอดขายเดือนละแสนก็คือง่ายมากคือเดือนละแสนบวกๆในออนไลน์คือง่ายมากนะคะแต่ต้องเจอคอนเทนต์ที่ปังนะ เคลียร์ไหมข้อที่3เคลียร์ไหมถ้าเคลียร์พิมพ์เลข3มาหน่อยนะคะถ้าเคลียร์พิมพ์เลข3มาหน่อยเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมข้อที่3แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ข้อที่4แล้วก็5แล้วก็จบแล้วนะคะ ข้อที่4นะคะข้อที่4ข้อที่3ใช่ไหม คือพัดพูดไปแล้วอ่ะมันเหมือนง่ายเนาะ โอ๊ยแค่ลงคอนเทนต์เองแล้วก็ยิง ad เองใช่ป่ะมันดูแค่นี้เองหรอคุณพัดแต่ต้องบอกว่ามันพูดเหมือนง่ายแต่เวลาทำจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ข้อที่4ที่คุณต้องทำคือดูผลลัพธ์ปรับแล้วทำใหม่ คุณต้องดูผลลัพธ์ปรับแล้วทำใหม่ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่อ่ะทั้งการยิง ad ทั้งการทำคอนเทนต์เลยนะส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องปกติมากๆคอนเทนต์ที่1ของคุณอาจจะไม่ปัง นึกออกปะ คือบางทีเราทำคอนเทนต์ที่1 2 3มันอาจจะยังไม่ปัง ซึ่งมันคือเรื่องปกติมากๆมากแบบมากๆเลยนะ อย่างในอจตอนที่พัดมาเริ่มทำอจแรกๆอ่ะหูยพัดลงคอนเทนต์ไปแบบเยอะมากอ่ะ พัดว่ามีแบบมีเกือบ100คอนเทนต์อ่ะกว่าจะเจอสไตล์ที่มันแบบมันถูกจริตในอจอะไรเงี้ยแต่ในตตพัดโชคดีมากคือในตตตอนนั้นพัดเริ่มต้นลงในตตอ่ะคือคอนเทนต์ที่ประมาณแบบคอนเทนต์ประมาณคอนเทนต์ที่10มั้งแล้วมันไวรัลแบบได้ล้านวิวเลยอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าใครเริ่มต้นทำคอนเทนต์โอ้โหคุณพัดทำไปแล้ว10คอนเทนต์ไม่ปังเลยไปต่อคอนเทนต์ที่11ค่ะ คอนเทนต์11ยังไม่ปังไปต่อที่12 13ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันต้องปัง แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องดูว่าคุณทำคอนเทนต์แบบนี้แล้วมันไม่ปัง คุณต้องปรับ นึกออกไหมคะไม่ใช่ว่าทำคอนเทนต์แบบนี้ไม่ปังแล้วก็ยังทำแบบนี้ซ้ำๆๆๆคุณทำไม่ปัง <laughs> พูดผิดถ้าคุณทำแล้วมันไม่ปังก็ต้องปรับ ทำไมแนวนี้คนดูไม่ชอบปรับเป็นแนวนี้สิแนวนี้คนยังไม่ชอบลองปรับเป็นแนวนี้สิแค่นี้เลยคือมันแค่เนี้ยมันก็คือดูผลลัพธ์ ปรับแล้วก็ทำใหม่นะคะ เป็นคนท้อง่าย ถ้าเราเป็นคนท้อง่ายอ่ะเราจะต้อง พัดเข้าใจนะ พูดยังไงดี พัดก็เคยเป็น เรื่องท้อง่ายหรอขอประมวลผลก่อนว่าจะแก้เรื่องการท้อง่ายยังไงดี คือพัดเป็นแบบนี้ เวลาท้อใช่ป่ะ มันก็ท้อจริงๆนะ สมมติมันก็จะมีมันเป็นเรื่องปกติของระบบโซเชียลนะทุกช่องทางเลย มันจะมีบางช่วงที่แบบช่วงนี้คอนเทนต์วิ่งดีมากเลย หรืออย่างช่วงนี้คอนเทนต์แบบวิ่งอืดมาก พัดไม่รู้ว่าคอนเทนต์ระบบมันปรับอะไรนะ แต่คือช่วงนี้อะคอนเทนต์วิ่งอืดมากเลย เราก็จะแบบเฮ้ย feel ท้อว่ะ แต่สุดท้ายอะ กลับไปที่ข้อ2คือเรามีเป้าหมายไง ฉันอยากได้ตรงเนี้ย ให้กลับไปดูที่เป้าหมาย โอเค ฉันอยากจะไปให้ถึงเดือนละแสนอะแบบนี้ไม่ปังปรับใหม่ อย่างเช่นพัดอย่างเงี้ย คือช่วงเนี้ยในอจอะคอนเทนต์ reel ไม่ค่อยวิ่ง แต่มันไปวิ่งคอนเทนต์รูปภาพ เราก็แบบอ่ะทำคลิปไม่วิ่งใช่ไหมลองปรับรูปภาพซิปรากฏว่าอ่ะรูปภาพวิ่ง เราก็โอเค ปกติลงคลิปเยอะ ก็เปลี่ยนมาลงรูปเยอะหน่อย นึกออกไหมเราจะต้องแบบเวลาท้ออ่ะให้ไปดูเวลาท้อแรกๆ ไปหาอะไรที่มันมีความสุขทำก่อน เช่นเล่นกับแมว หาของอร่อยกิน ให้มันอารมณ์ดีนิดนึง พอเราอารมณ์ดีอ่ะ ก็มาดูเป้าหมาย โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน อันเก่าทำไม่ปัง อ่ะดูเป้าหมาย ฉันอยากได้สิ่งนี้นะ แล้วก็อ่ะทำใหม่ แค่นี้ เวลาท้อนะ ไปหาอะไรทำให้อารมณ์ดีก่อน แล้วก็กลับมาดูเป้าหมาย แล้วก็ไปต่อ พัดว่ามันได้ผลมากๆ เท่านี้เลย นะคะ โอเค เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วก็คือทำปรับแล้วก็ทำใหม่ดู feedback ซึ่งระยะเวลาในการดู feedback ที่เหมาะสมนะพัดแนะนำประมาณนี้ก็คือถ้า ทั้งเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็ทั้งคอนเทนต์ทั้ง ad เลยนะพัดมองว่าดู feedback ทุกๆ3วันอะกำลังดีก็คือ3วันมาดูซิสมมติ3วันลงไป10คอนเทนต์ใช่ไหม อ่ะ3วันลงวันละ3ก็9คอนเทนต์ดูซิ9คอนเทนต์เนี้ยคอนเทนต์ไหนปัง พัดก็จะประมวลผลแล้วอ๋อ reel เนี่ยไม่วิ่งเลยนะ reel แบบนี้คลิปแบบนี้ไม่วิ่งเลยนะคลิปแบบนี้ไม่วิ่งอ่ะแต่รูปภาพวิ่งนะรูปภาพแบบนี้วิ่งนะใส่เพลงนี้แล้วระบบนำส่งให้ดีนะอ่ะ3วันมาดูทีนึงเพราะว่าสมมุติถ้าดู feedback วันต่อวันบางทีแบบเราต้องรอให้ระบบมันวิ่งนิดนึงให้ <laughs> เวลาระบบนิดนึงให้เขาได้นำส่งของเราก่อนให้เขาได้แบบวิ่งก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ คอนเทนต์จำเป็นต้องเป็นวิดีโอเท่านั้นไหมไม่จำเป็นทุกคนอย่างช่วงนี้คอนเทนต์รูปภาพ วิ่งดีกว่าคอนเทนต์ที่เป็นคลิป ไม่จำเป็นนะมันไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอเท่านั้นเราก็ดูบางช่วงคลิปก็วิ่งดีบางช่วงคลิปยาวก็วิ่งดีด้วยนะคือมันแล้วแต่ช่วงอ่ะคือระบบมันก็จะปรับไปปรับมาอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆดูซึ่งอย่างของพัดอ่ะพัดจะลงคอนเทนต์3แบบก็คือจะมีคลิปสั้นคลิปสั้นความยาวไม่เกินนาทีครึ่ง แล้วก็จะมีคลิปยาวคลิปยาวเนี่ยพัดจะให้ความยาวไม่เกิน5นาทีนะคะแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์รูปภาพพัดจะลง3คอนเทนต์เนี่ยสลับกันซึ่งคอนเทนต์ที่จะลงเยอะก็คือคลิปสั้นกับรูปภาพจะลงเยอะคลิปยาวจะลงน้อยหน่อยแต่ก็ต้องลงด้วย แต่สำหรับขายสินค้าจริงๆถ้าเป็นกลุ่มขายสินค้าเนี่ยคลิปยาวไม่ต้องเลยก็ได้ คลิปยาวไม่ต้องเอาเป็นการไลฟ์สดแทนก็ได้ ถ้าในตอตอก็คือมาไลฟ์สดแล้วปักตะกร้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในอจอย่างเงี้ยก็คือไลฟ์สดลงเป็น reel หรือถ้าไลฟ์สดในบ้านฟ้ากับอจอ่ะจริงๆใช้ระบบดูดเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบ CF ช่วยก็ได้ก็คือไม่ต้องลงคลิปยาว ให้ไปทำเป็นไลฟ์สดเลย คนจะชอบ F ของในไลฟ์สดมากกว่านะคะ ดังนั้นเราทำคอนเทนต์แบบหลากหลายรูปแบบแล้วก็มาดู feedback ว่าเฮ้ยช่วงนี้ระบบดันคอนเทนต์แบบไหนดีอะไรแบบเนี้ยเราก็ปรับตัวไปเรื่อยๆมันทำให้เราปรับตัวตลอดจริงๆนะมันปรับทุกวันจริงๆมันมีอันนู้นมีอันนี้ให้ปรับตลอดนะคะ ประมาณนี้ โอเค ไปต่ออันนี้ ข้อที่4ครบแล้วก็คือดูผลลัพธ์ ปรับทำใหม่ วนไปอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมส่วนใหญ่ก็มาท้อกันตรงนี้แหละ <laughs> จริงเอาจริงนะมันก็มาท้อกันตรงนี้แบบคือบางทีเนาะมันทำแล้วมันไม่ปังมันก็ท้อก็เป็นเรื่องปกติแต่ก็แค่อยากจะให้ไปดูว่าแบบเฮ้ยมันไม่ปังเพราะอะไรแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นเลยแล้วก็อีกเคล็ดลับนึงเวลาท้อ หรือเวลาไม่มีไอเดียพัดอยากให้ทุกคนอะไปหาไอดอลเหมือนเรามีไอดอลอาจจะสมมุติเราขายสินค้าชุดว่ายน้ำเราก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่ามี influ ที่เป็นรีวิวสายท่องเที่ยวสายใส่ชุดว่ายน้ำเราก็ไปดูเขาแบบว่าเฮ้ยเขาทำคอนเทนต์แบบไหนหรอคอนเทนต์แบบไหนมันวิ่งดีคนชอบคอนเทนต์แบบไหนเหมือนเราก็ต้องมีไอดอลแล้วเราก็แบบไปหาไอเดียใหม่ๆใหม่ๆมันก็จะทำให้เราอะมีไอเดียมาปรับคอนเทนต์ของเรามันก็จะทำให้เราไม่ท้อนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ข้อสุดท้าย พัดคิดว่าข้อสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นข้อที่ยากที่สุด ข้อสุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นข้อที่ยากที่สุด ข้อสุดท้ายก็คือ ทำ4ข้อแรกซ้ำๆ <laughs> ทำ4ข้อแรกซ้ำๆจนกว่าคุณจะไปถึงเป้าหมาย เท่านี้เลย เท่านี้เลยใครเคลียร์ทั้งหมด5ข้อรัวเลข5มาหน่อย ครบแล้ว5ข้อ นะคะถ้าทุกคนทำครบ5ข้อนี้การไปถึงเป้าหมายยอดขายเดือนละแสน 300,000 500,000เดือนละล้านทุกคนทำได้แน่นอน